ทุกคนครับผมมีเรื่องจะบอกครับผม คือผมเผลอลบเกมทิ้งแล้วแม่งไม่ save ให้กู แม่งเอ้ย โอ้ เหมือนว่านี่น่าจะเป็นคีย์การ์ดนะเนี่ย โอ้ โอเค โอเคอ้าวแม่งเอ้ย ฮะ มีแมวยักษ์ด้วยเหรอ เฮ้ย แมวยักษ์มันหน้าตายังไงวะ นี่อ้าวนี่ไงแมวยักษ์ไอ้เชี่ยนี่ เหมือนว่าเขาให้เราไปที่ห้องของเบนอะเฮ้ยจริงเหรอ ให้เราไปหาเทนนิสันจริงเหรอนี่ โอ้นี่อะไรวะเนี่ย ตู้เซฟ มีอะไรอยู่ข้างในวะ อ๋อ นี่น่าจะเป็นที่สะเดาะกุญแจนะ ห้องเบนน่าจะมีความลับอยู่ เหมือนว่าห้องเบนน่าจะอยู่แถวนี้นะ เดี๋ยวดูก่อน
เสร็จกูแน่
เฮ้ย เฮ้ยใจเย็นๆก่อนใจเย็นก่อนดิเฮ้ยใจเย็นก่อน อีนี่ เออแม่งเอ้ย ดักอย่างนั้นใครจะไปรอดวะ มาห้องนี้ก่อนก็ได้วะ
อาจารย์ตัวเอง
เฮ้ย เฮ้ย สวัสดีเพื่อน เฮ้ย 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 เฮ้ยใจเย็นก่อนดิ เฮ้ย เฮ้ย เออโอเค กูว่ามันน่าจะไปแล้วแหละมาห้องของเบนมา
อาจารย์ตัวเอง
เฮ้ย ไอ้เหี้ย เออโจะโจะตึงตึงอะโจะโจะตึงตึงโยกไปโยกไป